เตรียมไปแจกเลยทั้งหมดกี่ถุง
เจ็ด เจ็ดบาท
ถั่วพูหันได
มาพี่น้องเมื่อนี้บ่าวเคนพามาเก็บถั่วพู นี่ผลผลิตของเรา ดกขนาดกินบ่ทันกินบ่ชนะอีหลี ดกคักดกแน่โอ้ ออกใหม่ออกเก่า บัดนี้บ่าวเคน
มีจักต้นนี่
สาม มันดก
มีสามกอหรือสามต้นพี่น้อง
นี่ แต่มือนี้ครับบ่าวเคนจะเก็บไปฝากข้าเจ้า ไทยในบ้าน
เก็บไปให้ไทยในบ้าน
นี่เพราะว่ามัน
ผู้เฒ่าผู้แก่
มันหลาย
กินบ่ทัน
ทันกินกินบ่ทันเอาไว้ก็แก่เสียดาย
กินคู่มือมือละ
กินกูมื้อมื้อละสี่ห้าฟัก
ประมาณนี้อยากก็มา
ต่อคาบนะต่อคาบ
<laughs> มาเก็บเอาสดๆแล้วก็ไปกินเลย
นี่ กินกินกับผัดกะเพรากินกับ
น้ำผงน้ำพริก
น้ำพริกสารพัดกินเลย
ตำมะหงบักหุ่ง
ดกเนาะนี่ออกใหม่เอ็นนี่
นี่ดิ
นี่นี่ออกใหม่แบบนี้
เออเดี๋ยวสติ๊กถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่คือแบบนี้นี่เดี๋ยวปเกินสองมือมันก็ใหญ่เลยนี่คือแบบนี้เบิ่งดอกมันนี่พี่น้องเบิ่งนี่เห็นบ่ช่อดอกมันนี่ นี่ นี่มันสิจับเบิดเลยบัดเลยนี่เห็นบ่นี่
อืม ตัว
ดอกนี่เห็นบ่
ตัวแก่เพิ่งกระแตกเม็ดก็เกิดอยู่นี่เลย
นี่เห็นดิ นี่บ่เกินสองมือนี่ นี่รุ่นนี้เอาแล้วโอ้ยยังน้อยแหง เยอะแยะ
โอ้ อยู่จุ่มนี่
แก่ก็เก็บออกเลยบ่เคนเลย
เกทักเอา
บ่ต้องให้มันมีหมากแก่ อย่างมากก็เอาแนวไว้จักสองสามฟักพอ
โอ้ยอึดแล้วมันแนว
เบิ่งดอกมันนี่ พี่น้องก็จะถามว่าใส่ปุ๋ยหยังมันคือเป็นหมากพิลึกพิลั่มบ่ได้ใส่เด้อจ้ะ
ไม่
เออเก็บทิ่มแล้วกินบ่ได้ดอกเออเอาไว้จักสองสามฟักพอเอาไว้เอ็ดแนว
อืม เด็กเก็บไปรุ่นเลยตัวดำ
มีหรอบ่
มีแล้ว
เอาไว้เอาไว้เอ็ดแนวก็ได้อะนะ ปล่อยไว้เอ็ดแนวก็ได้
มันดำเลยเด้
เขียวๆ
นี่นะไอ้ติ๊ก
เออ
นี่ดิ
เออหันดิเว้นไว้เว้นไว้ให้มันแหละเออ
นี่ดิ ก็เดี๋ยวตัวเก๋เห็นดิ
เอาไว้เอาแนวก็ได้บ่ต้องเก็บมันดอก
เห็นดิ
เอาแนวชุดแรกแล้วก็ที่เหลือก็ บางเทื่อเฮากินบ่ทันหรือเฮาบ่เห็นนะพี่น้องมันก็เลยแก่
เก๋
นี่นี่นี่ฟักนี่เอาได้นี่ นี่นี่นี่ เออข้างล่างนี่
มุมเดียวเจเดียวนึงได้นี่
เออเอาไว้ก่อนเว้นไว้แก่แล้ว
นั่น
เว้นบ่ยังได้บ่ได้ก็เอา
แต่ก็ยังอันนั้นอยู่เลย
เออ
เกมันต้องแบบนี้
เขียวเข้มเนาะ
เขียวเข้ม
เออแบบนี้
แข็งแข็งแบบนี้
นี่นี่นี่ปุ้ยดกคักนี่มุมนี่บอกเคน
อ๋อที่มันอยู่ทางพี่สติ๊ก อ๋อเป็นพวงแบบโอ้โหพลึกโอ้แพ้ขึ้นไปข้างบนฮะ ว้าทุนอ่ะอืม
แม่นเบิดเลย นั่งแบบนี้เลยเห็นเลย
นี่ นี่ดอกก็ออกหลายหลายพวก
เบิ่งดอกเบิ่งดอก เห็นบ่พี่น้องรี่อยู่ตามใบค่ะดอก
นู่นน่ะ แม่ เอาเอ็ดข้างกี่เทื่อกับพังเบิดมันนักมันดก ทั้งใบทั้ง
มันแตก
เครือทั้งหมาก
แมนมันแตกกิ่งออกแบบโอ้ย คิดว่าข้างที่เฮาเอ็ดให้ค่ะเอาโบอยู่ เอาได้อยู่ฟักนี่เออ
เบิด ลึกพลับ
นี่นี่ตอนหน้านี่ก็เอาได้นี่น้อยๆนี่มันสิเกะเออ
นี่ เทื่อมองข้างบ่เห็นได้นี่
นั่นน่ะน่ะลี่อยู่นั่นน่ะเออนั่นแหละ
โอ้สามฟักโอ้
เออ
มองไม่เห็นได้นี่
ลบลี่อยู่
อืม แก่เลยเนาะเก็บ
โอ้ยอย่างน้อยๆนี่ไปนะไปนะเต็มเลยนี่มันลี่อยู่ใต้ใบนี่เบิ่งดอกเบิ่งดอก
มุมเดียว ใช่
ดอกอีหลีเด้นะ
ดอกอีหลี
ไปนะเบิ่งดอกไหม
อ้าอยู่นี่ มันอ่อนอยู่เลย นี่ฝักขาวแบบนี้อ่อนได้นี่ แต่ฝักมันงามมันยาว เนาะ
อีกอีกยังอีก
เนาะ
เออ
โอ้ยอย่างข้างในอีกเดี๋ยว นี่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  คุณน่ะ
โอ้
คุณน่ะ
ปุ้มอยู่นี่ไหม
เออ
อืม
โอ้
เต็มเลย เก็บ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 ไอ้ถุงไปฝาก บ่ขายดอกสติ๊กค่ะไปจักความขาย
อ่า
เงินหาเงินสิบ ก็มีค่าแต่ว่าถึงว่าน้ำใจหันหาบาทสิบบาทมันได้กว่าเงินได้
เดี๋ยวของยามขายก็ขายยามให้ก็ให้หน่อย
แมน โอ้ยคุณน่ะผักงามๆ มันดกอีหลีพี่น้องจ๋าดิ
มันดกอีดีโอ้
ยิ่งมันนับมือถ้าฝนแรงแห้งแต่ดกนี่
ใช่
อันนี้มันฝนก็มีผลได้มันก็เอ็ดให้ดอกมันหล่น
ข้างกับพัง
นี่ดินี่ดิข้างเพิ่นกะ เออสิเต็มตะกร้าเลย นี่ดิ
มันแก่เสียดายเลย ไอ้ยา กินอย่างเก็บกินถั่วพูเหรอ
กินหญ้า ข้าวเกรียบไปด้วยทุกที่
กินหญ้าเป็นวัวเป็นควายพี่เด็กก็ไปน้ำเพื่อกันแหละแต่ไปบ่ได้ ตุลอย
ไปอ้อมไปฝั่งพุ่น
มันเป็นปลายใบเพื่อน
เออฮันน่ะฮันน่ะฟักนะข้างล่างนะเออในในนะ
อยู่ข้างในก็ ข้างในก็มีนะ
เบิ่งไหมเบิ่งสามต้นนี่ เป็นพุ่มตั้งแต่ผู้หอดพี่
เก๋
ยังแตกเลื่อยไปเต็กยิ่งยอดเลื่อยเท่าไหร่โอ้กุบ ยิ่งยอดเลื่อยเท่าไหร่ มันก็สิเอ็ดให้มันออกหมากตามข้อใหม่ๆเลื่อยออกแบบนี้ นี่ดอกผู้
เก๋ดอก ฝักน้อยฝักใหญ่เต็มไปเบิด
เห็นไหมนี่ นี่นี่นี่กำลังสีสลัดเป็นหมากแล้วจ้ะนี่ค่ะ อ้าว ฝั่งนี้ดิ
ว้าย
ลี่อยู่โอเคเด้ นี่แบบนี้บอลมันลี่อยู่บางเทื่อเขาก็บ่เห็นนี่
นี่ดิ ฝั่งนี้เป็นยังน้อย
นี่แบบนี้
กำลังออกใหม่
ถือฝนหลายบางทีมันก็บ่จับจ้ะนี่ได้เห็นบ่บางบางดอกอะ
นี่ดิกำลังน้อยๆครับ โอ้โหอะไรนี่ ยังน้อยอยู่ไว้ก่อนมือสองมือได้เก็บอีก
โอ้ข้างในพู เข้าไปพู
เก็บเป็นฟัก
เออ สต๊อกก็มาเอาเด้มาเอาเท่าบ่เกินสิบฟัก มาเอา
<laughs> กินมาหลาย
เกินสิบหมาก
พอได้ กินน้ำเจียวน้ำจุ
เออ
มาก็
ปกติก็จะบอกว่าอยากกินมาเก็บเอาเด้อ แต่ถ้าเป็นไทยกลางบ้านหรือ
เล่นกล้ามา
อันนั้นเพิ่นก็บอกกล้าต้องเก็บไปให้แต่ถ้าเป็นสต๊อกสิบอกเพิ่นมาเก็บเอาก็มาเก็บเอาเท่าละสิฟักสหันแหละ
บอกเอาหลายๆเอาหลายๆเถอะ
หลาย
บ่เผาว่าสี่ห้าฟักก็พอกินแล้ว
เออผูกข้างบนผูกขึ้นไปอีกบอกเคนเหนือมือบอกเคนนะ เออนั่นแหละ
ได้แบบเป็นเก่ง มันอ่อนๆ
เงา
อ๋อตัว
ต้นเก่าของปีที่แล้วมีอยู่สามต้นแต่พี่น้องจำได้สติ๊กสิบอกเสมอมีอยู่นี่หนึ่งอยู่กลางสองสามมันแตกขึ้นไหม แล้วมันก็เป็นพุ่มแบบนี้เลยแบบนี้
ดีคักเนาะแต่ว่าเขาปลูกเทื่อเดียว
ปลูกเธอเดียว
ว่าแต่มันเพิ่นตุยบ่ตุยได้เพิ่นเกิดคือเก่าได้บัดจะได้ฝน
แม่น
คือหญ้านี่โอ
ผู้ข้างใน้ผู้อีกบอกเคน
บัดบางคนเพิ่นว่าปั๊มปลูกบ่เกิด
บางคนก็มีแต่ใบ
คนก็เกิดแล้วมีแต่ใบ
นี่นี่นี่ นี่ดิสติ๊กเห็น นี่ดิเห็นปะ
อืม
นี่แบบนี้โอ้ กระดุดเดียว
เปิดเบิ่ง
มัน ใบมันหนาพี่น้องบอกว่าให้มาตัดใบโอ้กระยามันพี่น้อง
แต่ว่ามันมาจะใส่อีกแล้วนี่ มันตาเบาเคน
<laughs> โอเคเออไปตัดหญ้าพี่น้องเออดิตับใจให้ดิ
สองแม่
เออเป็นปืบอยู่ดิ
เหลือไป มันตาย้อยเลย
เตน ยามนี่เตนได้บอกเคนดิ
นั่นแหละ
เออ เก็บถั่วพูแล้วก็สิไปเก็บหมักซีดา หมักซีดาก็ดกดกกินมาอยู่แบบนี้เป็นเดือน
เป็นเดือน
เดือนกว่าเลยบอกเคนจะไปเหยียบยอดนั้นไหมมันเลื่อยลงพื้นบอกเคนเหยียบ
มักซิดาสองต้น
กินคู่มืออันนั้นกับมือละบ่ต่ำก็ห้าหน่วย
กิน หลังอาหารก็ไปเก็บแล้วนะ
เออ
เก็บเก็บ
ขั้นต่ำได้ห้าหน่วยค่ะบางมือก็เป็นสิบสต๊อกก็มาเก็บสองสามเทื่อและเอาไปเทื่อละห้าหกหน่วย
ยำ
เดี๋ยวมือนี่สิไปเก็บอีกมันก็อยากบางแล้ววะแต่ว่ามันก็ยังพอได้เก็บอยู่
พวกนะ มันเป็นเรื่อยๆเลยไหมพี่น้อง
เก็บไปต้นผู้เฒ่า
มดชุดหนึ่งชุดหนึ่งออก คือบ่ให้ขาดต้นเลยถ้าเพิ่นได้เป็นแล้ว
บ่ว่าสิเป็นหมักซีดาบ่ว่าสิเป็นถั่วพูเนาะเนี่ยบอกเคนระวังอย่าไปเหยียบ ฮะไอ้ยอดเพิ่นเลื่อยลงมานี่ไหมเห็นไหมนี่นี่ถ้ายอดเพิ่นเลื่อยขึ้นมาเพิ่นจะออกดอกแบบนี้เลย
เหยียบเลยแล้วให้บ่ให้เลื่อยลงมา
นี่นี่นี่ นี่ฟักนี่ก็ ยื้อเอาพี่น้อง เบื่อเลยเด้คนปลูกนะคะเบื่อกินเลยเด้ <laughs> กินบ่ชนะเลยเด้
เหยียบ
นี่นี่นี่บอกเคนนี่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 ได้อยู่นะนี่
เลย เจียวน้ำจุ กบเจียวปูเจียวปลานี่ก็ได้
โอ้ยามนี่กบน้อยเนาะ
นี่
กินกับเจียวกบปลาลงลี่ลงโต่งพี่น้องเอ้ย
กินข้าวนี่ก็ได้ไปหายามนี่ยามโต่งจนว่า
เออ ปลาบืนได้ยามนี่ได้เออเอารถหันเออ
คุณเนาะ
นะ
ตา
ตะกร้านะ ถ้าเอาไปขายกับบ่ขาดเลยตะกร้านี้ร้อยเงินมันละสิบบาท เพสิมัดหนังยาง
พุ่นแหละเขาเจ้าเอ็ดเป็นมัดหนังยางหนังยางไว้ได้เนาะ
กำ กำ โบหุ่มเนี่ยจักน้อยประมาณนี้แหละมัดหนึ่งค่ะ นี่นี่ฟักนี่ก็ได้เดี๋ยวบอกเคสนี่ อึ๊บวางก่อนเก็บซอยก่อน
โอเคใส่ข้างในกัน
แต่ถือว่าได้อยู่นะนี่ยังบกแก่ปันได กำลังออก นี่มันยังโค้งได้อยู่เห็นบ่ถ้ามันแก่มันสิแบบแข็งโป๊กเลย โอ้ย
โอ้โห เนี่ยนะ
เหยียบเครือมันบอกกินนั่นนั่นนั่นเอาขึ้นเนี่ยนั่นเออเออเนี่ยมันเลื่อยลงอย่าเลื่อยลงแม่
ลงมาฝนได้เลย แก่หมดแล้วโอ้ย
เอาให้บอกเคน เก็บให้แล้วก็ที่แน่ๆก็คือ
หมดแล้วนี่
เอาเบิดแล้วเนาะไปไปเก็บบักซีดาแบบนี้ มาแต่งออก ง่ามันฉีกเบิด
นัก
กินไปแล้วได้นี่ขนาดกินไปแล้วได้นี่ยังต้นนี้ยังบ่ขาดสามสิบหน่วยก่อนหน้าสติ๊กว่าประมาณร้อยหน่วยต้นนี้
ขาด ติดพื้นเลย แน่นบัด
ดูดิ
เต็มเลย
คือมันฉีกแบบนี้เลยจ้ะนี่เห็นบ่
นี่มันนัก
มันนักนี่
เดี๋ยว
นี่เห็นบ่นี่กินไปแล้วนี่
เดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวกินสองหน่อยนี่
ตามชั่วตามช่อต่างๆนี่
เดี๋ยวกินสองหน่อยแล้วค่อยแต่งออก
เออมึงนี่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 มันลงมาแบบนี้เลยแล้วมันก็ฉีก
บ่ได้ห่อเด้อพี่น้องพี่น้องว่าบ่บ่ห่อหนึ่งคือของเบาเคสติ๊กค่ะมันบ่มีแมง พวกหนอนพวกอย่างบ่ลงบ่รู้คือกันว่าทำไมบ่ลงนะเพราะว่าเราก็บ่ได้ใช้อย่าง ธรรมชาติก็เลยบ่ได้ห่อพี่น้องว่าสิห่อคือบ่ห่อนู่นนี่นะมันบ่ได้เป็นอย่างเด้
ชิมให้พี่น้องเบิ่งดู
อืมนะ อืม อืมหวาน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 
หวาน เก็บไปให้ผู้เฒ่า
อืม ต้นนี้ฮะหน่วยง่าย อืมออกใหม่อีก อืมออกใหม่อีก ออกดอกอีกของเก่ายังบ่หมดอยู่
ออกดอกใหม่
อืม
ออกหมากใหม่ นี่ นี่ คือแต่ละต้นนี่สาวติ๊กว่าร้อยหน่วยนี่ย่านบ่อยู่
บ่อยู่
กินมาแบบนี้ค่ะประมาณสี่สองเดือนเลย
สองเดือนนะ
ถามว่ามันพองเต็มที่นี่พี่น้องมันสวยเด้อนี่มันเป็นแบบนี้เลยเด้อ
สวยขาวอยู่
ขาวจั่วเลยเด้อนี่ น่ากินมาก
แต่มันใหญ่มากนะซ้ำนี่มันยังบ่พองเต็มที่เลย มันยังไอ้นั่นอยู่เลย
มึงขนาด
ถ้าพองมันสีกลมสีเกลี้ยงสีขาว
เมน มึงดูนี่ฉีกเรียบร้อยเลย
เออ เนาะ
แต่งเด้อบอกเคนแบบแบบมันมันเบิดแล้วเราต้องแต่ง
อืม ใช่แต่ง
อืม
ปีที่แล้วบอกให้ก็แต่ง
อืมออกดอกใหม่
ตัดยอดออก
อืม ใช้เอาเนี่ยมาเก็บไหมโอเคเอาอย่างมาเก็บ
ที่ตอนไว้อยู่
นี่เนี่ย
เรารุ่นไหน
เอารุ่นเอารุ่นมันพองฮะแหละแบบนี้เลยนี่เลย
อืม
นี่เลยนี่เลยนี่แบบนี้ นี่มันพองแบบนี้เอาเอาตะกร้ามาใส่ ความหนักกินจนว่าหรือมึง โน้มนี่โน้มเพราะว่าน้ำหนักได้ผู้พี่น้องกองอยู่กับพื้นผู้ ผู้น่ะ ผู้น่ะ
อืมอืม
พันมันดกบ่ได้มาจากเมทองอยู่หรือมือเฮาดก
อืม อืม
เออ
นกเอง
มาเด้อตามพื้นผู้ กินบ่หวาดบ่ไหว
ปลูกแบบบ้านๆมัน
คือหลังอาหารแล้วก็มาเก็บเอาเถอะละห้าหมากหกหมาก เออเอ็นดูคือบ่ได้ถือตะกร้ามาบ่
อืม
เออ
อืม
หาลูกหน่วยพองๆพี่พี่พี่มาทางพี่ หน่วยเมื่อกี้นะเอาละบ่
อ๋อ
อ๋อ นี่นี่
หัวขาวเพื่อ
เออนี่นี่กระพองระเบิดนี่ มันดกเกินได้นี่
ของแล้ว
เออมันดกเกินหลายมันก็ได้สำนี้แหละ
นกหลาย
อืมแต่ว่าหน่วยใหญ่ก่อนหน้าค่ะก็กินไปเติบนึงเลยคือชาวติ๊กว่าวเขาเลยกินมาแล้วอยู่สองเดือน
น้อยเลย
เอาอะไรมาเกือบเบิดเลย
เป็นแบบนี้
มันเป็นแรกๆเขาถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่ได้เนาะ
บางเทื่อ ใช่ เป็นพวงยังไงนะ
เออ แต่ละพวงเขาไปสิบสิบหน่วย
บางเทื่อหันก่อนออกหาอยู่หากินอ่ะเก็บกินไปในทาง
โอเคสิใส่ตะกร้ารถไปเลยกินไปขับรถไปแบบนี้ จักหน่วยแหละเก็บไปฝากผู้เฒ่าจ้ะจักหาหกหน่วย
มีห้าหน่อย อืม
ที่เหลือเขาก็เอาไว้กินเรื่อยๆสติ๊กอยากยำใดก็มาเก็บเอาเลยเห็นดิ
อืม
ไปบัดนี้สติ๊กสีพาไปเอ็ดถุงไปแจกบักถั่วพูบัดนี้ แซ่บได้หรอเนาะ
แซ่บ <laughs> หวานด้วยฮะ
เต็มผตุกบากใหญ่เลยจ้ะ เก็บบวบนำ นี่ดิสติ๊กเสียไว้ออมใส่กบ ใส่กบใส่ปลาอันนี้ แก่แล้วก็มี บวบกับพุ่นแหละ บ่อนที่เฮาปลูกพุ่นแหละบอกเคนโละพี่น้องจ๋ามันบ่ค่อยเป็นหมากเพิ่นว่ะ
ที่เอาบวบหอมหน่วยน้อยๆมาปลูกเอา
เออบวบยาวจ้ะนี่มันมันบ่ค่อยดกแหมบอกเคนก็เลยโละเลย เบิดปลูกตั้งแต่แหว ฝนเอ้ยหน้าแล้งพู จนเท่าคู่มือนี่หาก็ได้กินสองหมาก
ได้แล้วแบบ ได้แล้วแบบคนหนึ่ง
ได้ได้ได้โอเคจับมันพี่น้องเบิ่งดูความยาวของบวบเฮา ถ้ามันหั่นได้
มันสุดแขนหมดเลยมันโค้ง โค้ง
เออสติ๊กเสียไว้เมนูเองอันนี้ค่ะ
งามแต่มันบ่ดกไหม
เนาะ
หาบวบหอมสั้นๆที่เราเคยปลูกมาปลูกดีกว่า
อืมโอ้สิบบาทให้หน่อยกว่านี้อยู่ได้นี่ในตลาดนี่
โอ้สิบบาทมันได้กี่อันนี้นึง
อืม
จับ แก่อ่อนรวมกัน
อืมถ้าอ่อนเนี่ยแก่เนี่ยปนกันไป มันก็บ่แก่ดอกแต่พูดถึงว่ามันก็
มีฟักน้อยฟักใหญ่ฮะแหละปนกัน
เออนี่เห็นบ่แบบนี้บ่ได้แก่ได้เห็นบ่นี่หักเปาะเลยได้นี่นี่แบบนี้บ่ได้แก่เด้มันใหญ่สิซื้อ ถ้าความแก่เนี่ยมันสีสีมันสีเข้มขึ้นมันเบิ่งออกเลยดอกนี่บ่ได้แก่
งาม งามดีเลยเธอ
นี่ เด็ก นี่บ่ได้แก่ได้นี่ ถ้าแก่หันบอกเกสติ๊กเก็บทิมนี่นี่แบบนี้อาจจะอยากแก่แบบนี้แต่ก็กินได้อยู่
อืม
นี่บางคนก็มักกินรุ่นนี้ได้
อืมตอนนั้น
โอ้ หลายขนาดเลย
เยอะ หลายเนี่ยกินโล
เออกินโลด ปันกันกิน
เออ
กินบ่ทัน
ได้พรก็เอาดอก
อืม บ่ขออย่างขอคำอวยพรก็เอา นี่เด้ บ่ได้ขายเด้เก็บแจกเด้
แจก
อืม
กินนี่แต่
สามถุงละ
เราอย่า
สี่ห้าหก
เราจะเป็นแต่ผู้รับเราต้องเป็นผู้ให้ด้วย
ผู้ให้และยิ่งใหญ่
ใช่เห็นไหมอ้ายมันไปได้กินอย่างน้ำโมแม่นแล้วบ่เคยให้เขา เขาก็บ่ให้กินน้ำบ่
บ่ <laughs> บ่เคยได้กินของจากหมู่ว่าหมู่ขี้ถี่
อืม
วงเล็บเจ้าของเคยแบ่งปันหมู่หรือเปล่า
อืมเราต้อง
เออเราต้องคำนึงถึงจุดนี้นำ
ถ้าอยากกินเราต้องเริ่มแบ่งเขาก่อนอย่าหวังให้เขาแบ่งเราก่อน
เออ แม่นแต่บางคนเขาแบ่งไปหลายเทื่อแล้วเพิ่นคือบ่เคยแบ่งเฮาฮึ
โอ้คนลืม
เพิ่นบ่มีแนวแบ่งเนาะ
คนลืมข้าว
มีอยู่ได มีอยู่ในหัวสติ๊กอยู่โอ้ยส่งหลายเทื่อเลยก็บ่เคยได้หยังจากเขาเลย
คนลืมข้าว
บ่ เออแต่ว่าคนแบบนี้ค่ะบางเทื่อก็ต้องลบออกเด้ อยู่โหมดบ่สมควรให้กินนำเลยได้ เออ เนาะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวให้บอกเคนทำถุงก็สองสี่หกเจ็ดพุ่นเลยเด้อเอ้า
โอ้ ประมาณพุ่นแหละพี่น้อง
ถ้ามันหลายแฮงก็อยากให้ทั่วให้ถึงก็ยิบออกอีกจักหน่อยเนาะ
นั่นแหละ
มักซิดานี่ให้เจ้านึ่งผู้เฒ่าอันนี้ค่ะ ให้เจ้านึ่งมักซิดานี่
ที่คิดว่า
ปอกเปลือกจักหน่อยเด้อ
ได้ทำใดก็ทำหั่นแหละ งวดหน้าไปแจกใหม่ผู้ที่ยังบ่ทันได้
เตรียมไปส่งเตรียมไปแจกเลยทั้งหมดกี่ถุง
เจ็ด
ถั่วพูหันได้
เจ็ดบาทใช่
เออแต่ว่ามักซิดานี่ให้ได้แค่เจ้าเดียวเด้อ
ถูก นี่
เจ้าเจ้าบักซิดาที่ได้ถั่วพูพ่อมักซิดานำ
นี่
ที่เหลือกับผู้อู้สิบบาทนี่ยังหน่อยกว่านี้เด้อแต่เอาไปแจกนี่ค่ะ
สิบบาทหน่อยกว่านี้ นี่
เพิ่นมัดเสหนังยางหันกำกำมือจางๆประมาณนี้เลยเนาะ
ได้เดียว นะ เราเคนกินคาบเดียวเบิดรุ่นหันนะ
เออ
นี่เอาไปแจกของแฝกของฝากบ้านเฮาเนาะ
เออได้บ่ได้หยังก็ได้คำอวยพรเนาะ
เงินกัน นี่
ไปบอกเคนเอาไปแจกแต่สาวติ๊กบ่ได้ไปนำเด้อลาพี่น้องสำนี้แหละเนาะ
ครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ มีพี่น้องอยู่ใกล้แจกพี่น้องมาเก็บเอาโลดนี่